พบกับเรื่องราวสุดหลอนของผีแวมไพร์มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าโทมัสเขานั้นอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ในบ้านหลังเล็กๆกันเพียง3คน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ได้มีเพื่อนบ้านใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ตรงข้ามหน้าบ้านของเขา โทมัสมองชายคนนั้นด้วยความเป็นมิตร ชายคนนั้นจึงหันมายิ้มให้กับโทมัสและพูดขึ้นว่า สวัสดี โทมัสจึงยิ้มตอบและพูดขึ้น สวัสดีเช่นกัน เมื่อทั้งสองทักทายกันเสร็จก็ต่างแยกย้ายกันเข้าบ้าน โดยที่ไม่ได้พูดอะไรต่อ ตั้งแต่วันนั้นมาโทมัสก็ไม่เคยเจอกับเพื่อนบ้านคนใหม่ของเขาอีกเลย เว้นแต่ว่าในตอนดึกๆก่อนนอน โทมัสนั้นเขามักจะแอบมองเพื่อนบ้านของเขาผ่านที่หน้าต่าง ซึ่งสิ่งที่โทมัสนั้นมักจะเห็นเป็นประจำก็คือเพื่อนบ้านของเขานั้นถือถุงดำออกมาจากบ้าน และเอาไปฝังดินที่บริเวณหลังบ้านในทุกๆคืน จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่ง โทมัสนั้นแอบมองเพื่อนบ้านของเขาเหมือนกับที่เคยทำทุกวัน แต่ครั้งนี้ระหว่างที่เขานั้นแอบมองอยู่จู่ๆเพื่อนบ้านของเขาก็หันหน้ามามองยังที่บริเวณหน้าต่างที่โทมัสนั้นแอบมองอยู่พอดี จึงทำให้โทมัสนั้นรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงรีบหลบและรีบเข้านอนทันที จนเมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน โทมัสนั้นก็ได้ใช้ชีวิตปกติ โดยที่ไม่ได้แอบมองเพื่อนบ้านของเขาคนนั้นแล้ว แต่ก็มีอยู่วันหนึ่ง ในคืนนั้นเป็นวันคริสต์มาส ระหว่างที่โทมัสกับพ่อและแม่ของเขากำลังฉลองปาร์ตี้ในคืนวันคริสต์มาสอยู่ ก็ได้ยินเสียงของใครบางคนมาเคาะที่ประตูบ้าน เสียงประตูดังขึ้นก๊อกก๊อกก๊อก เมื่อได้ยินดังนั้น พ่อของโทมัสก็จึงเปิดประตูออก ก็พบว่าเพื่อนบ้านคนใหม่ของเขาเป็นคนเคาะประตู เพื่อนบ้านคนนั้นเขาถือขวดไวน์กับขนมมา และจะขอเข้าร่วมปาร์ตี้ในวันคริสต์มาสกับครอบครัวของโทมัสด้วย ด้วยความใจดีของพ่อโทมัสจึงอนุญาตให้ชายคนนั้นเข้ามาในบ้าน ซึ่งเมื่อชายคนนั้นเข้ามาในบ้าน ก็ได้ชวนครอบครัวของโทมัสพูดคุยในเรื่องจิปาถะทั่วไป ชายคนนั้นจึงเอ่ยพูดขึ้นกับครอบครัวของโทมัสว่าโทมัสดูเป็นเด็กดีและน่ารักมาก พ่อกับแม่ของเขาจึงยิ้มด้วยความภูมิใจ เมื่อทุกคนเฉลิมฉลองในคืนวันคริสต์มาสไปได้สักพัก ชายคนนั้นก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป โดยที่เขานั้นต่างหันมองซ้ายมองขวาลุกลี้ลุกลนเหมือนต้องการจะทำอะไรบางอย่าง โทมัสและครอบครัวจึงจ้องมองที่ชายคนนั้นด้วยความสงสัย ชายคนนั้นจึงรีบวิ่งไปที่ประตู เมื่อชายคนนั้นกำลังจะก้าวขาออกจากบ้าน จู่ๆประตูบ้านก็ปิดลงทันที ชายคนนั้นจึงหันมามองที่โทมัสกับครอบครัว ก็ปรากฏว่าโทมัสและครอบครัวของเขาแท้จริงแล้วก็คือผีแวมไพร์ทุกๆคนจึงกระโดดวิ่งเข้าใส่ชายคนนั้นและกัดกินด้วยความหิวโหย และทุกๆอย่างก็มืดลง หากไม่อยากเจอกับผีแวมไพร์ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์คำว่าไม่อยากเจอผีแวมไพร์แค่นี้ก็จะไม่เจอกับผีแวมไพร์แล้ว